เขาพาไปจังซี่เด้เขาพาไปจังซี่เด้บ่ออกจากกันเด้
เอาสวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี FC สู่ขู่สุกคนเด้อมื้อนี้นะครับ ทวีคนเดิมเดินทางมาฮอดบ้านปู่เจริญนะครับ ปู่เจริญก็ได้เสียชีวิตลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับ เสียชีวิตลงตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นพี่น้องนะครับ ประมาณ5 ทุ่ม4 ทุ่มบ่
4 ทุ่ม 50
4 ทุ่ม 50 4 ทุ่ม 50เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอานะครับ ฝากถึงพี่น้อง FC สุขุสุคนทั้งไกลทั้งไกลอยากรวมเฮ็ดบุญนำปู่เจริญนะครับก็มาเด้อพี่น้องนะครับทักมาทางข้อความผมได้แล้วก็ว่าหมายเลขบัญชีที่ผมลงไปให้ในคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่ เขาอกเข้าใจนะครับเนาะปู่เจริญก็ล่มหายตายจากเข้าไปแล้วพี่น้องนะครับบ่มีผู้ให้เลขแล้วพี่น้องบัดนี้ นะครับ แต่ว่าปู่เจริญได้เลขฝาโลงอยู่เด้อพี่น้อง
แม่น
นะครับเลขฝาโลงนะครับ พี่น้องถ้าเบิ่งถ่ายคลิปเด้อ นะครับ ผม
0440ละ
ขาลงแหม
ครับ เอาพี่น้องนี่คือบรรยากาศอยู่บ้านยาขาว ยาสวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับยินเลยครับ
เจ้านั่นมาว่ามันถือดี บ้านไปนี่หยัง
2 กับ 7
2 กับ 2 กับ 7อีก
ออกเลข7หลังออก7 2หลัง7เก้า
ครับ
เดี๋ยวจะมองเก้า
2 กับ 7
ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับอยู่บ้านยาขาวบริวารปู่เจริญพี่น้องผู้เคยให้เลขทางช่องทวีคนเดิมครับพี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ คนบ่เป็นตาตายอีกน้อยพี่น้อง นะครับว่าเป็นเอื้อกอากอยู่พี่น้องเพิ่นว่าบ่เป็นตาตาย นะครับ เอา นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งนำกัน นี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านยาขาวว่าปู่เจริญเพิ่นได้เสียชีวิตลงไปนะครับช่วงเวลา4 ทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น นะครับ <coughs> นั่นนี่เสียทำ ภารกิจศพเพิ่นอยู่ที่บ้านหนองแวงสักหลักเลยพี่น้องเด้อนะครับ หรือบ้านหนองแวงท่าพระนะครับ เอา ฝากถึงพี่น้อง FC สายบุญสุขุทุกคนเด้อนะครับ อยาก ซอย ปูอยากซอยยาขาวพี่น้อง นะครับอยากซอย ยาขาวหรือว่าอยากซอยพระสวัสดิธรรมนะครับ พี่น้องนะครับส่งมาทางช่องทวีคนเดิมได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยคา <coughs> เอา
สัมผัสไหมเอาเลย
สัมภาษณ์ยาข่าวติสัมภาษณ์อีหยังเรา เอายา
ภาพยัง ภาพยัง
เอาเรียกก็
ครับ
ฮะ
เอาบัดนี้อัน
หัวตาเดียวกับเอาน้ำเมียตัวปล่อยตัวเดียวเรียกวิ่งก็
ก่อนปู่ตายปู่เว้าหยังแน่บ่
บ่
บ่
บอกยัง
บอกหยังเลยติ โอ้เว้าบ่ได้เลยติ หมอสวนสายยางบ่สวนติ
บ่
โอ
บทสวด้
เอาว่าอาจารย์แดงโทรไปก็ว่าดีๆอยู่ก็สิออกมาแล้วล่ะเพราะยายเถียนโทรไปบอกผมโทรมาถามก็ว่าดีๆอยู่
กินยังก็เที่ยลง
โอ้
นี่ใส่ทอให้เอาลงมาบอกว่ามันเขาว่ามีหลายตาวนะ
ติ
ใช่นะ ตา มีหลายคน
เราบ่ได้กินข้าวติ
เออเขามากินเขาว่า
โอ
กินยันเจ้าอันนั่น
้ ครับ
เขา
ไม่กินน้ำไม่กินยันเจ้าปวดที่เที่ย
คืนมาด้วยนะ
ครับ
ไม่กินเขาเย็ดมือเราไป
ครับ หลานว่าจะไปเบิ่งวันที่21เพราะว่าหมอนัดที่21โรงพยาบาลศูนย์น่ะ เลยค่ะทำคลิปอยู่โอ้ยถามพ่อใหญ่แดงเราก็ว่าดีขึ้นแล้วล่ะโทรมาถามพ่อใหญ่เสถียรก็ว่าดีขึ้นแล้วหัวเอื้อกอยู่พ่อใหญ่นี่ตัดไม้อยู่พุ่น โอ้ยแสดงแต่พ่อใหญ่เสถียรเราก็ยังว่าดีเราไปตัดไม้เราก็สิดีตัวก็เลยบ่คิดอย่างไรนะ มาในจังไดพ่อใหญ่แดงโทรหาบ่เกินนี่ว้ายกับพ่อใหญ่นี่ว่าพ่อใหญ่เลื่อนตายแล้วท่าน ลูกอยู่พุ่นเด้ล่ะอยู่
ท่านก็มาที่เขาใช่
สารคามพุ่นเด้
ในท่านในหยัง โอ้งอดเอาหลานสิ
เอาพี่น้องนะครับ
บอกไป เรียกพอเรื่องเรียกใช่ไหม
ก็เรียกเลข
เออ
แล้วบอกเลขตัวใดเนี่ย
เรียกขาล่วงบอกเล่า0440
แล้วเราตัวเลขตัวใดแน่ตอนที่ตาย
แล้วมาบอกอยู่
บ่บอกเลย
จะเรียกอยู่ฝาลง40
เลขฝาเลขฝาลง40เตะเอากับตัวที่ว่าเราบอกกันที่ว่า619เด้ท่านออกตอนเราตายท่านตาย
มาติดใช่ปะ
619ตอนเราท่านออกคลิปเด้เราบอกไว้
มันก็ออก72จ้ะ
ออก72มันจะออกงวดนี้แล้ว เราบอกไว้เด้อพี่น้องเด้อปู่เจริญบอกสิมไว้นะครับบอกแล้วแล้วก็ล่มก็ไปโรงพยาบาลศูนย์เลยพี่น้องก็บ่ได้อัดคลิปนะครับคลิปสุดท้ายนะครับนางคุยกับปู่เจริญอยู่ทั้งหน้าบ้าน นะครับเพิ่นโทรบอกให้มาช่วงประมาณ มื้ออื่น นะครับเพิ่นได้เลขได้เบอร์เพิ่นโทรบอกทวีคนเดิมมาเอาเลขว่าซั่นนะครับพอจะมาฮอดแล้วก็ได้ข่าวว่าเพิ่นอยู่โรงพยาบาลศูนย์พี่น้อง นะครับมามื้อนี้ก็ คือจังว่าล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้เสียจาก พวกเฮาไปนะครับบ่มีผู้ให้เลขบัดนี้จะเอาน้ำยาขาวพี่น้องคือเก่าแล้วบัดนี้
บอกอายุ บอกอายุแล้วเนี่ย6 76 ปี
อายุปู่เจริญ75
76
75 ติ76แต่
76
76 ปีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ76 ปีเนาะ
ขาล่วง 4004
น่ะ 76 ปีฝาโลง4004พี่น้องนะครับ เอา พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับฝากพี่น้อง FC สายบุญนะครับผู้ใดที่อยากจะร่วมเฮ็ดบุญนำปู่เจริญเด้อนะครับ สำหรับ FC นะครับเพิ่นโอนมาอีก100 200 บาทเมื่อกี้นี่พี่น้องนะครับขอมาในข้อความนะครับโอนมาซอยปู่เจริญ200 บาทนะครับเดี๋ยวมืออื่นเดี๋ยวมือแรงเดี๋ยวผมจะออกไปเอาเงินมาให้ยาขาวเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าพี่น้องจะซอยยาขาวซอยเฮ็ดสวดอธิธรรมนะครับก็โอนมาทางช่องยูทูบทวีคนเดิมได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรและหมายเลขบัญชีผมลงให้พี่น้องนะครับในคลิปแรกเราได้อพี่น้องเด้อนะครับซอยกันได้ฮักกันแพงกันพี่น้องนะครับเอ็นดูกัน นะครับ สำหรับสายบุญของทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านปู่เจริญ นะครับเพิ่นกำลังกินข้าวตอนเที่ยงพี่น้อง นะครับมาเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องจะกินข้าว ครับกินข้าวน้ำยาสุขุสุคน นะครับ
FC เอ้ยมาเด้อกินข้าวอ่ะ
ครับ
เบิ่งกล่องนะแม่อุ่นก็ได้ กินอะไรดีกินก็กินกล่องแล้ว
มาเด้อ FC เอ้ย
กินข้าวเด้อว่าติ
พ่อ 8 นาทีไป
ตำแซ่บแซ่บ
ตำหงแซ่บๆประท่านพี่น้อง นะครับ ขอบคุณ FC นะครับคุณแม่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะครับที่โอนมา200 บาทนะครับเดี๋ยวที่ มาเอามาให้ย่าขาวมือตอนแรกเด้อพี่น้องออกไปธนาคารก่อนพี่น้องนะครับ สำหรับ
ก็หาซอยเดียวนี่เนาะไปหม่องใดกัน
ครับ นี่คือย่าขาวเด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่คือนะครับ ยังบ่ทันมีรูปปู่เจริญพี่น้อง นะครับยังบ่ทันมีรูปปู่เจริญ นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว จะสิไปเอา
แม่ขาว ด้วย
ใจเบอร์โทร
ไปตาบอก
ก็อย่างนั้นก็ไปหากินมันก็สิบอกเนี่ย มากับมามาว่ากัน
สำหรับตัวเลขแนวทางเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับ ผมจะเขียนให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันตัวใหญ่ๆ นะครับวันนี้ก็ที่เหลือแต่ยาขาวผู้เดียวพี่น้องนะครับเพิ่นบ่มีลูกมีเต่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวยาขาวผู้เดียว
เอากระดาษมาเขียนตัวเพิ่น
เอามาเขียนแล้วให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำกัน นะครับถ้าพี่น้องโชคพี่น้องหมานพี่น้องที่ได้เฮ็ดบุญน้ำปู่เจริญนะครับพี่น้อง
เจ้าเอายังก่อน
0990นั่นแม่หวีพะนะ
เอา นี่คือยาขาวกำลังเมียนของให้ปู่เจริญพี่น้องแต่เลยโตนพี่น้องก็ดีอยู่ผู้เดียวเราเป็นน้องเนาะ อยู่ผู้เดียวเมียนไปน้ำตาไหลไปน้ำพี่น้อง นะครับเว้าน้ำยาโดนบ่ได้พี่น้องผมก็จะให้ นะครับน้ำตาอยู่มอทวีคนเดิมคนน้ำตาอยู่มอพี่น้อง นะครับ เว้าน้ำแน่บ่ได้น้ำตาไหลโลดพี่น้องเดี๋ยวตัวศาสตร์ แล้วคนเคยหากันมาหากันพี่น้อง นะครับเมียนของให้ปู่เจริญอยู่พี่น้องนะครับ โอ้ยน้องพี่น้องนะครับ พอกันอยู่จ่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาห้าน้อย
นะครับ
เอาเงินมา
เฉพาะจิต
ฮะ
นะครับ
เออของเจ้าน้อย
ให้เป็นเทวดาเด้อปู่เจริญนะครับ บ่ต้องห่วงต้องใยทางนี้
น้ำมัวนะ
พี่น้องถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน บรรยากาศอยู่บ้านปู่เจริญ งาน พระมิจิตรศพปู่เจริญพี่น้องนะครับ
ถือกะถือบ่ถือกะ
พี่น้อง FC พี่น้องอยากเฮ็ดบุญนำปู่เจริญเด้อนะครับ อย่าลืมพี่น้องนะครับ อยากเฮ็ดบุญนำปู่เจริญกะ ส่งมาทางหมายเลขบัญชีทวีคนเดิมได้พี่น้องนะครับ
ถ้าเป็นคนเป็นเจ้าไปคนจะไปซื้อ
เอาเอาอาจารย์
โอ้ย
25 บาท ลงทุนเลย 1,000 25 บาท 1,700 ด้วยเนาะ 1,700
เอาพี่น้องนะครับ สำหรับเลขปู่เจริญก็คือเลขฝาโลงเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝาโลงก็คือ 4004 อายุปู่เจริญก็คือ 76 ปีพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้อง FC อยากเฮ็ดบุญนำปู่เจริญเด้อพี่น้อง ส่งมาทางหมายเลขบัญชีผมได้พี่น้อง แล้วก็โทรมาบอกผมนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ส่งมานะครับ ที่บ่ประสงค์ออกนามเด้อ มีท่านหนึ่งครับ 200 บาทนะครับ คุณแม่นะครับ ใจดีนะครับเนาะ เอานะครับ สำหรับหมายเลขบัญชีนะครับ ธนาคาร ธ.ก.ส. ของทวีคน ของทวีสอนคำดีพี่น้องนะครับ 020162452 173 เด้อพี่น้องเด้อ 020162452 173 พี่น้องนะครับ ธนาคาร ธ.ก.ส. ทวีสอนคำดีพี่น้องนะครับ นะครับ นี่เด้อพี่น้องนะครับ นี่คือหมายเลขบัญชีนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดบุญนำนะครับ ปู่เจริญนะครับ พี่น้องทักมาหาผมได้นะครับ ส่งมาแล้วพี่น้องโทรมาบอกนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้โอนเงินเข้าบัญชีให้ย่าขาวเพิ่นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้หวังว่าพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมคงจะเห็นภาพนะครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านปู่เจริญนะครับ ปู่เจริญเพิ่นได้เสียชีวิตลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับ อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งพี่น้องเนาะ แต่ทำให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ นี่คือย่าขาวพี่น้อง เขาก็อยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้พี่น้องนะครับ อยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ เอา พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ นี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องนะครับ ทางช่องนะครับ ทวีคนเดิมก็จะอยู่นี่พี่น้องนะครับ มื้ออื่นมื้อฮือนะครับ เราจะกลับไปหาหมอที่ขอนแก่นพี่น้องเนาะ หมอนัดวันที่ 21 นะครับ ที่โรงพยาบาลศูนย์นะครับเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับเลขของปู่เจริญคือฝาโลงคือ 4004 อายุคือ 7667 พี่น้องนะครับ นี่คือหมายเลขบัญชีทวีนะครับ สอนคำดีนะครับ ให้พี่น้องอยากเฮ็ดบุญนำหลวงปู่ เฮ็ดบุญนำปู่เจริญ พี่น้องส่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปอยู่ที่งานศพปู่เจริญไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ